วันนี้ก็เตรียมแพ็คจัดส่งเตาใหญ่ๆให้ลูกค้าอีก 2 เตานะครับผมก็มาดูนะครับตัวนี้เป็นเตา 10 นิ้วนะครับผม เตา 10 นิ้วนะครับขนาดฐานตั้งหม้อ 40 คูณ 40 ความสูง 40 เซนนะครับเตาตัวนี้นะครับผมก็จะเชื่อมเหล็กข้ออ้อยนะครับภาพแบบนี้นะครับสามารถวางหม้อเบอร์เล็กได้นะครับผมปกติจะทำ แบบให้วางแต่หม้อเบอร์ 40 ขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับทำล็อกเหล็กแบบนี้นะครับสามารถวางหม้อเบอร์ 30 ขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับกระทะได้แบบสบายๆนะครับ เหล็กที่ใช้ทำนะครับก็ค่อนข้างหนานะครับเป็นเหล็ก1 นิ้ว 2นะครับมีความหนา 3 มิลนะครับผม กระบอกน้ำมันตัวนี้นะครับสามารถใส่น้ำมันได้2 ลิตรครึ่งนะครับ ก็จัดให้ลูกค้าแบบสวยๆนะครับตัวนี้นะครับหน้าเตา 10 นิ้วนะครับผม ฝักบัว 3 นิ้วครึ่งนะครับด้านในไฟแรงนะครับตัวนี้ไฟแรงมากนะครับ ก็ตัวนี้ราคา 4,000 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งทำได้เลยนะครับตัวนี้ไฟแรงมากนะครับผมได้เทสการจุดเตาตั้งหม้อเบอร์ 60 ให้รับชมแล้วนะครับตัวนี้จะใช้เวลาการ เดือดอยู่ที่ ครึ่งชั่วโมงนะครับน้ำ50 ลิตรนะครับผม ถัดมานะครับตัวนี้เป็นเตาตั้งโต๊ะนะครับรุ่น 8 นิ้วนะครับผม ลูกค้าก็อยากได้แบบตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็อยากได้ที่กันลมด้านข้างแบบนี้นะครับก็จัดให้นะครับผมตัวนี้เป็นเตา 8 นิ้วนะครับ ฝักบัวในเตาก็ 3 นิ้วครึ่งเช่นกันนะครับตัวนี้ขนาด 40 คูณ 40 ความสูง 50 เซนติเมตรนะครับ ความยาวก็ 95 เซนติเมตรนะครับ2ตัวจากความยาวเท่ากันเลยนะครับ กระบอกน้ำมันตัวนี้ก็ใส่ได้2 ลิตรครึ่งเท่ากันนะครับผมแล้วก็ลูกค้าอยากได้พัดลม2ชุดนะครับก็จัดให้นะครับ ตัวนี้ราคารวมส่งอยู่ที่ 4,300 บาทนะครับรวมพัดลม2ตัวนะครับผม ก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะแพ็คจัดส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับตัวนี้น้ำหนักรวม20 กิโลนะครับหนักมากนะครับเพราะว่าใช้ทำจาก เหล็กหนาทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจเตาประหยัดประหยัดไฟแรงๆแบบนี้นะครับก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจะได้สวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานเลยนะครับสั่งทำมา